วันนี้ให้ความร่วมมือหน่อย สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็ จะพามา ทำรายการใหม่ ซึ่งรายการของคุณนะก็มีชื่อว่ารายการเที่ยวกับหมาค่ะ ซึ่งก็จะเป็นรายการเดินเล่นกับหมาตามสถานที่ต่างๆ วันนี้ขอพาน้องหมาเดินเล่นใกล้ๆบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้น้องรถจะพาคุณนั้นเดินบุกป่า ฝ่าอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้เป็นหมา Corgi นะคะ แต่ว่าแรงเยอะมากต้องสู้กับมันพอสมควร เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถอ่ะ ชอบเดินไปเที่ยวที่ไหนบ้างรถไปนี่หน่อย รถไปนี่หน่อย
นี่นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแนะนำตัวแนะนำตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะข้างบนข้างบนข้างบนบนรถข้างถึงข้างถึงสวัสดีค่ะ สนใจบ้างอีรถข้างบน นี่ นี่นี่ค่ะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวดูมันนะคะมันเป็นหมานักวีนมากเดี๋ยวเราพารถไปเล่นดีกว่าก่อนที่มันจะวีนมากกว่านี้นะคะรถ เห็นใช่ไหมคะว่าอีนี่แรงเยอะมากขี้วีนมาก น้องรถคะน้องรถจะไปเที่ยวที่ไหนคะวันนี้น้องรถคะน้องรถไปเที่ยวที่ไหนคะลูกน้องรถจะไปเที่ยวที่ไหนคะลูกโวยวายค่ะโวยวายจังเลยลูกใช่ไหมคะไปวิ่งไหนคะลูกไปวิ่งไหน ไปกันเลยดีกว่านะคะไปรถไป
วันนี้จะพารถมาเดินเที่ยว รอบบ้าน ที่บ้านก็ เป็นบ้านนอกนะคะ เอาจะไปไหน ไป ดูกำลังวังชาของหล่อน ดมอะไรไม่ได้ หาดมขอบดมขี้ ดมไปไหน ไปจะไปไหน ตอนนี้ก็ เป็น ที่ดินที่ ชาวบ้านนะคะเขาแบบทำไร่มันสำปะหลัง ไร่มันสำปะหลังใช่ไหมคะนี่ ตรงนี้เขาก็ กู้มันไปขายแล้วมันอยากเดินไปไหนก็ให้มันเดินไปค่ะ ไม่ได้หรอก เดิน เดินไป จะพาไปไหน กินอะไร ดมอะไร สนใจอะไรลูก สนใจยังยิง จะชอบเดินเที่ยวป่า แล้วก็ชอบแบบ adventure พอสมควร หล่อนเป็น สุนัขนักเลีย ออกมา ไปนอน นี่นะจ๊ะ ออกกำลังกายกับรถ มานี่แล้วเดินเดินเดิน มานี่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  มานี่ไปไป เดิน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 ไปโน่นไปโน่น โอ้ย ไป นี่นะคะ เดินไป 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 ไปเลย ไปเลย สนใจ สนใจมากว่ารถคันนั้นจะไปไหน นี่แหละค่ะ แต่ละวันของเรา
นะคะ น้องโรสวันนี้พาเที่ยวชมป่ามันเดินผิดทางค่ะลูกมาเนี่ยไปข้างหน้าลูกไปนี่นะคะ น้องโรสแมรี่ของเรา เป็นสุนัขพันธุ์ Corgi มีใบเพชรสีม่วงนะคะ เป็นสุนัขที่ชอบผจญภัยไม่ได้ไปโอ๊ยเป็นยังไงจะไปยังไงดูมันดูมันทำฉันดูมันทำฉันเอาไปอย่าเรียนอย่าเรียนไปไม่ถูกทางไปโน่นไปโน่นนะคะเดินตอนนี้พาเขาเดินแถวบ้านก่อน เดี๋ยวจะพาเขาเดินเที่ยวตามที่อื่นๆ แล้วจะทำรายการมาฝาก รายการนี้ก็คือรายการเที่ยวกับหมานะคะ <laughs> เป็นรายการที่เดินเที่ยวไปกับหมา ไม่มีคอนเทนต์อะไรทั้งสิ้นค่ะ พาหมาเดินนะคะ
ดูมัน ดูมัน ดูมันเห็นผู้ชาย ดูมันเห็นผู้ชาย มันเห็นผู้ชาย หยุด หยุด เธอ อย่าเป็นเหมือนแม่มึง นั่นค่ะ ผู้ชาย
ไปไปละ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 เออยังมันเข้าไปแล้วอย่าเข้าไปแล้วพี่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 เข้าไปเออยังไปยังไปยังไปเข้าไปเข้าไปพี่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 ไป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 มานี่มานี่ไปตรงนั้นไม่ได้ค่ะ
นี่นะคะ
ชีวิตของฉันกับน้องรถในแต่ละวันนะคะโอ้ my god ไปแล้วไปไป
อ่ะจะพาไปไหน จะพาไปไหน กินยัง กินยัง ไปยังยังยังชมสวน ก็เป็นเลมอนนะคะ ที่ปลูกใหม่ รถชอบมาเลียมาดูอะไรแถวๆนี้ตลอด กินอะไรคะลูก จะมาวีนใส่ฉันนะ มาวีนใส่นะ